ตอนนี้เรากำลังคุยกันอยู่ในรายการฟ้าสายบายสิริวัลกับปุ้มสิริวัลนพรัตน์นะคะทาง 102.5 และอีก 30 กว่าสถานีในเครือกองทัพอากาศแขกของเราวันนี้วิทยากรของเราวันนี้ประจำในวันอังคารดร.ไพจิตร วิบูลย์ธนสารปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งรองประธานและเลขาธิการหอการค้าไทยในจีนเพราะฉะนั้นเราจะไปลงลึกมากขึ้นเมื่อสักครู่ที่ค้างไว้เชิญดร.ไพจิตรบอกพวกเราต่อเลยค่ะว่ามิติในการขับเคลื่อนทั้งเศรษฐกิจทั้งภาคความเป็นอยู่ของประชาชนของจีนกินอิ่มนอนอุ่นและกระจายความเจริญไปทั้งชนบทกับนโยบาย COP26 ที่เขาประชุมกันทั้งโลกแล้วก็จีนก็ประกาศเรียบร้อยว่าเขาจะเป็น Beautiful China ตอนนี้ถึงจุดไหนอย่างไรคะ
ครับคือถ้าเราดูเนี่ยเราจะพบว่าจริงๆแล้วหลักการง่ายๆมันก็คือว่าเอ๊ะทำยังไงเราจะจีนก็มองว่าทำไงจะลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ขณะเดียวกันก็จะเพิ่มออกซิเจน เข้าสู่ระบบนะนิเวศ และในส่วนของการลด ตัวคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย ต้องบอกว่าจีนในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเดินหน้าทำสิ่งต่างๆเหล่านี้อย่างเป็นรูปธรรม นะเอาย้อนกลับไปสัก10 กว่าปีก่อน นะครับใครที่ไปปักกิ่งนะครับหรือเราก็จะเห็นตามหน้าข่าว นะว่า ต้องบอกว่าไปปักกิ่งแล้วอากาศมันขมุกขมัว นะมันเต็มไปด้วยฝุ่น PM 2.5 นะ ถึงขนาดว่ามีคนเสนอบอกว่าอย่างนี้ไม่ได้ละนะอาจจะต้องโทษนะเสนอว่าย้ายเมืองหลวง นะตอนนั้นวัยรุ่นก็เสนอไปไกลขนาดนั้นนะครับแต่ รัฐบาลจีนบอกไม่ใช่เราต้องแก้ปัญหาตรงจุดมันไม่ดีที่นี่นะมันเกิดจากอะไรก็แก้ตรงนั้น แล้วเราจะเห็นการ ปิด หรือว่าลด จำนวน พวกโรงงานอุตสาหกรรม นะครับที่อยู่ในพื้นที่แถบปักกิ่งและบริเวณใกล้เคียง โยกย้ายพวกนี้ออกไปยัง นอกเมือง พร้อมกับการปรับปรุงเทคโนโลยีด้านพลังงาน นะให้เกิดขึ้น นะอันนี้เราเห็นภาพชัดเจน เราเห็นเรื่องของแม้กระทั่งรถยนต์นะที่ปักกิ่งเนี่ยนะครับเขาคุมที่ป้ายทะเบียนไม่พอเขาคุมการใช้รถ นะครับป้ายทะเบียนเนี่ยใครลงท้ายด้วยเลขอะไรเนี่ยนะสมมติว่าลงด้วย0และ6นะครับ คุณก็ ห้ามวิ่งวันจันทร์ นะครับก็ไล่เรียงไป5วัน นะครับไปจนถึง เลข9ไว้ง่าย นะครับก็คู่กัน0กับ6นะครับ1กับ2 1กับ7อะไรเงี้ยนะ ก็จันทร์อังคารไล่ไปเรื่อยๆเท่ากับว่าเขาดึงรถประมาณ 20% ออกจากระบบ นะครับ อันนี้เราก็เห็นความพยายามในมิติเรื่องการลดการใช้การปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เข้าสู่ระบบแต่เขาไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้นเขาทำเรื่องของการ เพิ่มออกซิเจนควบคู่ไปด้วยนี่เขาทำอะไรโอ้เขาทำหลากหลายอย่างเลยนะที่ดีๆนะครับเราเห็นการ ต้องบอกว่าพยายามที่จะปรับโครงสร้างนะของการใช้ พลังงานฟอสซิลให้น้อยลง คือถ้าเรามองมาถึงวันนี้เนี่ยการใช้พลังงานของจีนเนี่ยเป็นมาจากพลังงานฟอสซิลสักประมาณ 60% นะครับมาจากพลังงานสะอาดตีสัก 40% เพื่อให้ท่านผู้ชมผู้ฟังเห็นภาพนะประมาณ 60-40 นะครับใน 60% แน่นอนส่วนใหญ่มาจากถ่านหิน นะครับจีนก็พยายามลดการใช้ นะแหล่งพลังงานจากถ่านหินงั้นในช่วงที่ผ่านๆมา COP26 อะไรเนี่ยโอ้ เรียกว่าจีนปิดปีที่แล้วจีนปิดเหมืองไป ต้องบอกว่าหลายสิบแห่งนะเหมืองขนาดใหญ่นะหลายสิบแห่งทั่วจีน นะครับขณะเดียวกัน ก็บอกว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นต้องสร้าง ต้องว่าแหล่งพลังงานใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆ นะครับโรงงานอุตสาหกรรมที่มีอยู่เดิมอันไหนที่ใช้พลังงานเยอะปล่อยมลพิษแยะไปอยู่ที่อื่นไม่ต้องการคือไม่ไปอยู่ที่อื่นในที่นี้หมายว่าไม่ต้องอยู่ในประเทศจีนเลยนะไม่เอาเลย นะถ้าคุณไม่ปรับปรุงเทคโนโลยีไม่ต่าง แต่พอกลับมา เขาก็พยายามว่าง่ายเพิ่มการ มิติด้านพลังงานสีเขียวให้เพิ่มมากขึ้น นะครับ โรงงานอุตสาหกรรมไม่พอนะรถยนต์ก็อย่างที่เราคุยกันเปลี่ยนไปเป็นรถยนต์พลังงานทางเลือก อันนี้อยู่ในนโยบายใหญ่เขาเลยนะ Made in China 2025 นะครับเรื่องรถยนต์พลังงานทางเลือกนะครับโดยเฉพาะยิ่งรถยนต์ไฟฟ้านะครับแล้วก็พลังงานไฮโดรเจน นะจีนพยายามพัฒนาไอ้นี้คู่ขนานกันแต่รถยนต์ไฟฟ้าดูเหมือนจะได้รับความนิยมนะแล้วก็พัฒนาไปเร็วกว่า นะครับวันนี้เราเห็นแบรนด์เกือบ100แบรนด์นะที่ทำเรื่องรถยนต์ไฟฟ้าในเมืองจีนนะ10 กว่าปีเองนะที่เขาพัฒนามาเนี่ย นะครับเขาเติบโตมากเพราะฉะนั้นที่เราเห็นในบ้านเราเนี่ยต่อไปเราจะเห็นรถยนต์ไฟฟ้าดีๆมากกว่านี้อีกเยอะมาก นะครับหลักการอันหนึ่งที่พอเราไปคุยกับ คนที่อยู่ในอุตสาหกรรมจีนเนี่ยนะหรือนักวางแผนด้านนี้เขาบอกว่า ในรถยนต์ระบบสันดาปเนี่ยจีนมาที่หลัง ให้จีนพัฒนายังไงก็ตามจีนก็ยังคงเป็นผู้ตาม นะครับแต่ในรถยนต์ระบบไฟฟ้าเนี่ยจีนเริ่มต้นพร้อมๆกับหลายๆประเทศในโลก นะในช่วงเวลาใกล้เคียงกันเพราะฉะนั้นเวลาอะไรที่มันเริ่มต้นพร้อมๆกันเนี่ยจีนเขาอย่างที่คุณสิริวัลว่าก็ทำจริงจังก็ทำต่อเนื่อง นะแล้วก็ทำสิ่งต่างๆนี้มันก็เกิดเป็นรูปธรรม เพราะแป๊บเดียวเราเห็นทั้ง รถยนต์บริษัทรถยนต์ไฟฟ้าเก่าดั้งเดิมเนี่ยนะ ที่เพิ่มสายการผลิต นะครับทำเป็นรถยนต์ไฟฟ้าทำรถยนต์พลังงานทางเลือกอื่น เราเห็นสตาร์ทอัพใหม่ๆ นะครับหลายคนอาจจะรู้จัก NIO นะเสี่ยวเผิงนะ พวกแบรนด์ที่บางทีก็จะบอกว่าเนี่ยแหละเขาคือเทสลาของเมืองจีนอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะครับออกมาแล้วเขาก็ตั้งเป้าอีกไม่กี่ปีนะเขาจะเพิ่มสัดส่วนการใช้รถยนต์พลังงานทางเลือกขึ้นมาถึง 20% นะของการใช้รถยนต์ทั้งหมด นะที่เขามีอยู่ นะครับลักษณะแบบนี้นะก็เป็นส่วนสำคัญ แต่ที่ผมชอบคือเรื่องของเราบางทีเราคุยเรื่องนี้มันต้องมีทั้ง BCG ใช่ไหมไอ้เรื่อง circular นี่เขาก็ทำอย่างเป็นรูปธรรมนะ เขามีพวก ต้องบอกว่ากากอุตสาหกรรมเขามีเรื่องของเหลือใช้จากภาคการเกษตรนะครับหรือแม้กระทั่งตอนหลังมีโควิดเขาก็มีเรื่องเวชภัณฑ์ เขาก็เดินหน้าจัดการแล้วก็เอามาหมุนเวียนนะบริหารจัดการอย่างเป็นรูปธรรม นะครับพืชพันธุ์ฟางอย่างบ้านเราฟางเยอะเห็นภาพ นะครับหรือแม้กระทั่งการใช้ประโยชน์จากปุ๋ย นะครับการใช้ประโยชน์จาก ของเหลือใช้ทางด้านการเกษตร พวกนี้จีนเดินหน้าทำ แต่ที่มาทำในเมืองแล้วเราเห็นภาพมันใกล้เรา คือระบบการแยกขยะ โอ้เขาทำเรื่องนี้อย่างจริงจังมากเซี่ยงไฮ้เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ก่อนโควิดประมาณสักปี18ครับ นะเราเห็นเซี่ยงไฮ้เนี่ยเป็นเมืองนำร่อง ในการเริ่มมี ว่าง่ายถังขยะ ที่กำหนดหรือบังคับ นะครับให้ประชาชนช่วยแยกขยะตั้งแต่ต้นน้ำว่าง่ายคุณเริ่มทิ้งขยะคุณก็เริ่มมองแล้วกันนะครับมีถังกี่ประเภทกี่ประเภท นะครับแล้วก็ไปจนถึงแม้กระทั่ง พัฒนาไปเป็นถังแยกขยะแบบดิจิตอล นะครับในเมืองจีนวันนี้เนี่ยตามชุมชนต่างๆคำว่าชุมชนของผมเนี่ยหมายถึงเป็นพวก complex อพาร์ตเมนต์ที่อยู่กันหลายๆสิบตึกเนี่ย เขาก็จะมีจุดเทขยะจุดทิ้งขยะ พวกนี้เนี่ยเขาแยกโดย สแกนนะฮะ เขาเก็บข้อมูลหมดว่าบ้านแต่ละบ้านหรือคนแต่ละคนเนี่ยคุณมาทิ้งขยะปริมาณเท่าไหร่ แล้วก็จูงใจ โดยการให้เป็นเครดิตเป็น green credit นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราอาจจะเรียนรัดจากจีนได้ นะครับว่าง่ายคุณได้เครดิตคุณได้แต้มสะสมมันเหมือนกับเราสะสมเวลาเราไปซื้อของอะสะสมแต้มหรือสะสมคูปองเวลาซื้อของ พวกนี้เขาจะให้กลับมานะแล้วก็สามารถไปแลกเปลี่ยนนะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคตามห้างร้านต่างๆได้ นะครับเหมือน คุณสิริวัลไปรูดการ์ดบัตรเครดิตอะไรก็ตามแล้วมีแต้มสะสมนี่คล้ายกันเลยแต่อันนี้ก็คือคุณก็เป็นสิ่งที่คุณทำเป็นปกตินะแต่คุณแยกให้ถูกแล้วกัน นะครับหรือบางทีเราอยากขาย นะมันก็มีเครื่องชั่งมีอะไรต่างๆเสร็จเลยเอากระดาษนะโยนเข้าไปปุ๊บมันชั่งให้เสร็จ นะครับมันทอนเงินผ่านโทรศัพท์มือถือ นะครับอันนี้ก็เป็นการใช้ระบบดิจิทัล นะเข้ามาในชีวิตประจำวัน หรือแม้กระทั่ง ตอนโอลิมปิกฤดูหนาวที่ผ่านมาเนี่ย นะครับผู้ชมที่ขับรถหรือใช้ขับรถไฟฟ้านะรถยนต์พลังงานทางเลือกหรือใช้รถมวลขนส่งสาธารณะ นะครับที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ย นะครับคุณส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้คนก็สแกนใช่ไหม ไม่ว่าจะขึ้นรถบัสก็สแกนหรือเอารถเข้าไปจอดในที่จอดรถไฟฟ้าก็สแกนนะจ่ายเงินค่าจอดรถจ่ายเงินค่าอะไรก็ตาม พวกนี้เขามี record เก็บเอาไว้หมด นะครับรัฐบาลก็เชื่อมตรงนี้กับพวก WeChat นะครับแล้วก็แทนที่เราจะเหมือนกับสแกนแล้วเรากลับได้ส่วนลดจากการใช้เพราะเขาต้องการกระตุ้น นะให้เราใช้สิ่งต่างๆเหล่านี้มากขึ้นแทนที่จะขับรถ พลังงานสันดาปนะครับไปจับจ่ายใช้สอยไป ดูกีฬาก็บอกว่าต่อไปคุณใช้รถไฟฟ้าเหล่านี้ นะครับคุณได้ส่วนลด นะเขาทำเรื่องต่างๆเหล่านี้อย่างเป็นระบบแล้วก็ทำให้เขาสามารถลดปริมาณขยะได้นะอันหนึ่งที่ผมคิดว่าใครที่อยู่วงการรีไซเคิลเนี่ยรู้สึกเลยบอกว่าช่วงหลังจีนเนี่ยอ้างเหตุผลเรื่องสิ่งแวดล้อม ไม่อนุญาตให้มีการนำเข้านะสินค้ารีไซเคิลบางตัวเช่นพวกขวดพลาสติกต่างๆเพราะในเมืองจีนเนี่ยมีขวดพลาสติกโอ้จำนวนมหาศาล แต่สมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีการแยกขยะ นะครับพอตอนหลังมีการแยกขยะเขาสามารถเก็บรวบรวมนะครับขวดพลาสติกเหล่านี้มารีไซเคิลใหม่ นะครับเอาไปแปลงเป็นสินค้าอื่นได้จำนวนมาก นะครับอันนี้ก็ ผมคิดว่าทำให้ ภาพใหญ่ของการรีไซเคิลเนี่ยมันดีขึ้น ขณะเดียวกันเมื่อกี้ผมพูดเกินไปเรื่องของแหล่งพลังงานเนี่ยนะจีนก็มองบอกว่าเอ้ยไอ้ที่เป็นฟอสซิล60แล้วเป็นพลังงานสะอาด40พลังงานสะอาดเนี่ยมันจะมาจากน้ำนะพวกเขื่อน นะประมาณสัก 20% นะครับเป็นเรื่องของพลังงาน ต้องบอกว่าแสงอาทิตย์ พวกโซลาร์เซลล์ที่บ้านเราชอบพูดเนี่ยสัก 10% นะครับแล้วก็จะมีพลังงานลมสักประมาณ 10% เราให้มองเห็นภาพพลังงานนิวเคลียร์เขาเพิ่งเริ่ม นะเพิ่งเริ่มเพราะฉะนั้นสัดส่วนมันยังไม่มากเท่าไหร่ถ้าเทียบกับภาพใหญ่ แต่ 60-40 เนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าโจทย์ที่เราตั้งณขณะนี้คือว่ามันจะ net zero ทัน 2030 ไหม สำหรับผมนะส่วนตัวนะ พอยิ่งอะไรที่ของจีนเนี่ยการเมืองนำเศรษฐกิจผู้นำไปพูดไว้ ทุกอย่างเดินหน้า และผมคิดว่าเผลอๆจะบรรลุ ก่อน 2030 จะได้ซ้ำไป
ค่ะ
นะอันนี้เป็นมิติมุมมองที่อาจจะแตกต่างกันนะเวลาถ้าชาวต่างชาติมองเขาเป็นเมืองจีนแต่ถ้าเรามองจากโครงสร้างของเขาระบบวิธีคิดวิธีการจัดการของเขาในเมืองจีนเนี่ยเราจะเห็นภาพต่างๆเหล่านี้ ค่อนข้างชัดเจน นะเพราะฉะนั้นวันนี้จีนเดินหน้าทำเขาก็เหลืออีกนิดเดียว นะแปลงอีกนิดเดียว นะครับเขาก็สามารถ ปรับโครงสร้างเหล่านั้นให้เป็น 50-50 นะได้แล้วแล้วก็เดินหน้าต่อเป้าหมายระยะยาวใน 2060 นะครับตอนนี้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันไม่ได้แบบว่าอุ๊ยเกิดแบบง่ายๆแล้วจีนจะไปใช้พื้นที่ใช้ทรัพยากรที่ไหน นะครับโอเคโชคดีจีนมีแหล่งน้ำเยอะ เพราะนั้นจีนก็จะสร้างเขื่อนค่อนข้างมาก นะครับอันที่สองคือ
ค่ะ
พวกโซลาร์เซลล์ นะครับจีนผมคิดว่าณขณะนี้เนี่ยเป็น พื้นที่ที่มีการ ต้องบอกว่าสร้างแผงโซลาร์เซลล์เพื่อผลิตไฟฟ้าเนี่ย ใหญ่ที่สุดในโลก นะครับในประเทศจีน นะครับโดยเฉพาะยิ่งตรงหางไก่นะถ้าเรามองจีนแผนที่จีนเป็นรูปไก่ นะครับแถบนั้นเนี่ยอาจจะเป็นพื้นที่ทะเลทราย นะครับจีนบอกไม่เป็นไร นะครับผลิตอาหารไม่ได้ใช่ไหมผลิต กระแสไฟฟ้า ให้กับชุมชนแทนที่จะเลี้ยงด้วยอาหาร
ค่ะ
นะ พลังงานลมก็เช่นเดียวกัน นะครับเพราะเราจะสังเกตอย่างแม้กระทั่งบ้านเรามันหน้าหนาวลมหนาวมันจะลงมาถึงนี่แหละ เพราะฉะนั้นที่เมืองจีนเนี่ยเขาจะมีกระแสลมอยู่ตลอดเวลา
อ่า ค่ะ
เขามีเทือกเขาเพราะนั้นเขาจะไปตั้งนะกังหันลม
ค่ะ
บริษัทที่ผลิตพวกโซลาร์เซลล์พวกกังหันลม ยุคใหม่ของจีนเนี่ยโอ้เป็นบริษัทชั้นแนวหน้าไม่ได้ขายเฉพาะในเมืองจีน นะครับผมเคยไปดูกังหันลมขนกังหันลมอยู่อันหนึ่งยาวเกือบหนึ่งสนามฟุตบอล ยาว96เมตรนะ
ค่ะ
คิดดูแล้วกันสนามฟุตบอล100ประมาณตีซะ100 เมตรอะนะครับแขนหนึ่งนะแขนหนึ่งนะตัวใบพัด
ค่ะ
นะยาวเกือบ100 เมตรอย่างนี้เป็นต้นเพราะนั้นมันก็ว่าง่ายเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต โครงสร้างต่างพอก็ทำมากๆเข้า เวลาพูดถึงมากเนี่ยบางคนนึกภาพไม่ออกว่ามากขนาดไหน ผมเคยผ่านไปทางชิงไห่ไปทางหางไก่ด้านนั้น แล้วนั่งรถแล้วนั่งไปก็เห็น ต้องบอกว่า wind farm นะครับพวก solar farm wind farm เราเห็นทีแรกเราก็ตื่นตาตื่นใจบอกโห แบบเยอะมากเลย นะ ผมนั่งไปพลอยหลับไปตื่นขึ้นมานะ ยังไม่หมดเลย
ยังไม่สิ้นสุด
คือเขาทำทีนึง หลายๆขุนเขาต่อเนื่องกันเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ก็สะท้อนภาพว่าโอ้โหเขาทำอย่างจริงจัง ครับ
ทำอย่างจริงจังแล้วมีสิ่งหนึ่งด้วยจริงๆโซลาร์ฟาร์มเขาเนี่ยเขามีบริษัทไม่แน่ใจชื่อเซี่ยงไฮ้อะไรนะคะอาจารย์ที่เขาไปรับทำเรื่องพลังงานสะอาดให้กับทางตะวันออกกลางแล้วก็มีแผงโซลาร์เซลล์และที่ทำลึกซึ้งกว่านั้นก็คือว่าเราพูดกันมาตลอดว่าพลังงานสะอาดเนี่ยมีจุดอ่อนเนื่องจากว่าดวงอาทิตย์ก็ตามลมก็ตามไม่ได้มีอยู่ตลอดเวลาไม่ได้ต่อเนื่องสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆคือแหล่งกักเก็บพลังงานหรือว่าตัว storage
ครับ
แล้วจีนก็สามารถทำเคยดูคลิปคลิปหนึ่งน่าสนใจมากๆดร.ไพจิตรอยากบอกอะไรเราพวกเราตรงนี้ไหมเพราะว่าเขาบอกประเทศไทยเนี่ยมีแสงแดดดีเป็นอันดับ2ของโลกในการผลิตพลังงานไฟฟ้า
ครับ
เราเห็นแค่ว่าที่อุบลเขื่อนที่อุบลมีแผงโซลาร์เซลล์ลอยน้ำแต่ไม่ได้ใช้สำหรับในประเทศไทยวันที่ประเทศไทยยังต้องเจอความท้าทายราคาน้ำมันแพงมากขึ้นและอาจจะต้องมากขึ้นต่อในสภาวะแบบนี้แต่ในขณะเดียวกันการใช้พลังงานที่มาจากพลังงานสะอาดในบ้านเราเป็นแค่ครัวเรือนเล็กๆและบางกลุ่มเพราะว่าอะไรนะอุปกรณ์ที่ใช้เรื่องผลิตพลังงานสะอาด ถูกลงแล้วก็จริงแต่ก็ไม่ได้ง่ายยังไม่ได้เข้าถึงทุกคนมุมนี้อยากบอกอะไรพวกเราต่อเชิญค่ะ
ผมย้อนไปแตะประเด็นกรณีอย่างยกตัวอย่างเช่นรถไฟรถยนต์ไฟฟ้า นะที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้ คือเขามองว่าถ้าต้นน้ำยังคงเป็นพลังงานฟอสซิล ใช่ไหมเพื่อใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าให้กับ รถยนต์ไฟฟ้าแสดงว่าการใช้พลังงานสะอาดเนี่ยมันยังไม่เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์เพราะฉะนั้นจีนเนี่ยเขามองมิติอย่างนี้อย่างเป็นระบบ นะครับเช่นเดียวกันพอเขาผลิตกระแสไฟฟ้าได้ จะสังเกตไหมฮะ ในอุตสาหกรรมในการผลิตกระแสไฟฟ้าพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีมิติของอุปสงค์อุปทานที่ไม่ค่อยจะสมดุลกัน ทั้งในแง่ของปริมาณทั้งในแง่ของภูมิภาคภูมิศาสตร์นะครับคือไอ้แหล่งผลิตมันอยู่ที่หนึ่งไอ้แหล่งใช้อะไอ้ดีมานเนี่ยมันอยู่อีกที่หนึ่งมันอยู่ในเมือง นะครับเพราะฉะนั้นความจำเป็นในการพัฒนาในเรื่องของแบตเตอรี่ในการเก็บ พลังงาน นะครับรวมทั้ง สายส่งไฟฟ้า
อืม
นะครับ ที่มีประสิทธิภาพที่มัน ไม่สูญเสียพลังงาน
ค่ะ
นะครับมีความสำคัญมากเพราะจีนเนี่ยประเทศเขาใหญ่เขาต้องเดินสายนะครับไว้ง่ายข้ามหลายๆเป็นพันกิโลเมตรเพราะถ้ามันไปสูญเสียระหว่างทาง
ค่ะ ค่ะ
นะครับมันก็ทำให้ ว่าง่ายไฟฟ้าที่อุตสาห์ผลิตขึ้นเนี่ย นะครับมันพลอยลดลงไปด้วยก็เท่ากับว่า คุณค่าณปลายทางมันหายไป หรืออาจจะทำให้ราคาณปลายทางมันแพงขึ้น เพราะสิ่งที่จีนคิดแล้วก็วางแผนทำสิ่งต่างๆเหล่านี้มันถูกร้อยเรียงอย่างเป็นระบบไม่ใช่แค่ผลิตแต่รวมทั้งจัดเก็บนะทั้งรวมทั้ง ส่งหรือว่าเรื่องโลจิสติกนะที่จะเข้าไปยังพื้นที่นะที่อยู่ในเมืองในชุมชน นะครับ
ค่ะ
ลักษณะแบบนี้นะเป็นสิ่งสำคัญทีนี้เวลาในเชิงภูมิศาสตร์นะที่น่าสนใจคือว่า ทางตอนหางไก่ที่เมื่อกี้เราคุยกันเนี่ย นะครับมันจะเป็นพื้นที่ที่ใกล้ไปทางเทือกเขาหิมาลัยคือ ขออนุญาตบางคนบอกว่าเทือกเขาหิมาลัยมันอยู่ตรงตูดไก่ ใช่ไหมแล้วมันก็จะลาดลงมาเรื่อยๆนะครับจีนด้านซีกตะวันออกเนี่ยมันจะราบเพราะนั้นไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันจะสูง พอสูงปุ๊บ นะ มันเป็นประโยชน์กับการผลิตพลังงานเช่นการรับลมก็ดีนะมันเป็นเทือกเขาอะไว้ง่ายนะครับมันก็มีร่องลมอยู่หรือพอมันสูงอยู่บนเทือกเขาเนี่ยเขาบอกว่าบนเทือกเขาเหล่านั้นเนี่ยบางทีก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์ในการเพาะปลูกสินค้าเกษตรอะไรละ แถมมันอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากขึ้น มันก็สามารถรับแดดได้เต็มที่
อืม ค่ะ
นะครับลักษณะแบบนี้ก็เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตนะพลังงานสีเขียวของจีนในยุคหลัง
ค่ะ
นะครับ
พลังงานสีเขียวชื่อนี้มาหมดแล้วเนาะเราผ่านวันสิ่งแวดล้อมโลก 5 มิถุนายน เราจะต้องอยู่กับสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรา PM 2.5 เวลาเริ่มเปิดเมืองเราก็เจอฝุ่นควัน เราเรียกว่าการหนีจากพลังงานฟอสซิลนั่นคือจุดหนึ่งที่ทรัมป์ ก็คือไม่สนใจเรื่องนี้แหละที่ผ่านมาแต่พอเป็นไบเดนประกาศเป็น EV ประกาศว่าสหรัฐจะต้องดูแลสิ่งแวดล้อมกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่ดูเหมือนว่าตัวนี้ค่ะสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆตอนนี้มันก็กลายเป็นหมากเหมือนกันว่าบริษัทขุดเจาะน้ำมันส่วนใหญ่ก็หยุดลงทุนในการขุดเจาะเพราะสถานการณ์พลังงานโลกจะเข้าสู่พลังงานสะอาดพอมาเกิดยูเครนรัสเซียไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมราคาพลังงานถึงมีแรงกระเพื่อมแรงกว่าปกติ ในขณะที่วันนี้ไบเดนเองก็บอกเลยว่าเศรษฐกิจสหรัฐที่วุ่นวายอยู่ตอนนี้ส่วนหนึ่งมาจากรัสเซียในการบุกยูเครนแล้วก็มาจากบริษัทเอกชนที่ขุดน้ำมันไม่เพียงพอ Exxon นะคะดร.ไพจิตรออกมาให้สัมภาษณ์นิตยสาร Forbes นิตยสารธุรกิจเลยว่า Exxon ยังลงทุนต่อนะเขาไม่ได้หยุดวันนี้ยังมีคำถามตัวโตๆเหมือนกันในสังคมโลกของเราว่าตกลงโลกจะเคลื่อนไปสู่พลังงานสะอาดได้จริงไหมมิติไหนหรือโลกจะละทิ้งฟอสซิลหรือจะกลับไปใช้พลังงานฟอสซิลอีก2 นาทีสุดท้ายดร.ไพจิตรอยากให้มุมคิดอะไรเพราะเรื่องนี้คงไม่ได้คุยแค่ครั้งเดียวเราคงต้องคุยกันต่อในครั้งต่อๆไปเชิญค่ะ
ครับสำหรับจีนเนี่ยชัดเจนครับผมคิดว่าอย่างที่บอกละพอเขาตั้งหลักตั้งเป้าไว้แล้วเนี่ยเขาเดินเพื่อบรรลุเป้า เพราะฉะนั้นเขาทุ่มองคาพยพทรัพยากรของเขาทั้งหมดเนี่ยเพื่อสิ่งต่างๆเหล่านี้ นะครับไอ นวัตกรรมที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะกลายเป็นเรื่องจิ๊บจ้อยเลยถ้าเราอาจจะได้ยินข่าวเรื่องดวงจันทร์เทียมดวงอาทิตย์เทียม นะที่จีนพยายามสร้างนี่ก็จะเป็นแหล่งพลังงานสะอาดแห่งโลกอนาคต นะครับถ้ามันไม่พอเนี่ยถ้าเรานึกเนี่ยเมื่อกี้เราคุยเนี่ยผมแบ่งแยกด้านหนึ่งคือลดการปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์อีกด้านหนึ่งคือการเพิ่มออกซิเจน นะฮะจีนเนี่ยให้ความสำคัญกับการปลูกพืชปลูกต้นไม้
โอ้
เป็นอย่างมาก
ปลูกป่าโอ้
ปลูกป่านะให้ความสำคัญแล้ววันนี้เนี่ยเขารู้ว่าพื้นที่การเพาะปลูกเขามันจำกัดเพราะฉะนั้นณขณะนี้เขาเดินหน้านะทำคอนโดสีเขียวครับ
ว้าว
ทำให้ตึกทำให้อาคาร นะครับมันมีส่วนร่วมกับเรื่องของ BCG ทำไงจะปลูกต้นไม้ในอาคารในคอมเพล็กซ์ต่างๆเพิ่มมากขึ้นทำยังไงหลังคานะครับอาคารสถานที่ต่างๆนะแต่ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เพื่อผลิตพลังงานใช้เองนะลักษณะแบบนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าชัดเจนว่าจีนเดินหน้าทำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะอย่าง ต่อเนื่องในระยะยาวและผมเชื่อมั่นว่าจีนเนี่ยจะบรรลุเป้าหมายนี้
ค่ะ
นะที่เขาตั้งไว้ 2030 ที่จะเป็น Net Zero นะเป็นมีความเป็นกลางด้านคาร์บอน นะครับ 2060 และเชื่อลึกๆว่าจีนจะบรรลุเป้าหมายเหล่านี้ก่อนเวลาที่กำหนดเพราะเวลาจีนตั้งเป้าหมายอะไรเนี่ยมีซ่อนไว้ด้วยความจะเรียกว่า conservative หรือความอนุรักษ์นิยมซ่อนอยู่ นะครับเพราะว่าเขาก็อยากจะได้เครดิตกับการทำอะไรที่ซึ่งที่ตั้งเป้าเร็วแล้วนะเขาก็ยังทำได้เร็วกว่านั้น นะครับ
โอ้อันนี้น่าสนใจขีดเส้นใต้3เส้นเลยนะคะจีนมักจะมีเป้าหมายมียุทธศาสตร์ที่ประกาศออกมาแต่เขามักจะทำได้เร็วกว่านั้นเพราะล่าสุดเราก็เห็นนวัตกรรมล่าสุดของจีนเรือเดินสมุทรเรือเดินทะเลที่ใช้เป็นเรือ automation ใช้โดรนควบคุมแต่ในอีกมุมหนึ่งตะวันตกก็บอกว่าเรือนี้แหละโดรนนี้แหละจะพาจีนไปเก็บข้อมูลชาวบ้านเรื่องความมั่นคงนั่นก็ว่ากันไปเป็นอะไรนะเติมคำในช่องว่างให้ท่านไปคิดต่อกันเองวันนี้ขอบคุณดร.ไพจิตร วิบูลย์ธนสารมากๆนะคะอาจารย์มาให้ความรู้กับพวกเราดูแลสุขภาพแล้วเดี๋ยวอาจจะต้องเชิญอาจารย์มาเป็นพิเศษเพราะเรื่องนี้วันนี้ยังคุยไม่จบเชื่อว่าหลายๆคนผู้ฟังฟ้าใสอยากฟังต่อขอบพระคุณอาจารย์มากๆนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับ
พักสักครู่ฟังสิ่งที่น่าสนใจเคารพธงชาติไทยฟังเพลงชาติไทยเดี๋ยวกลับมาคุยเรื่อง landscape ของ medicine เป็นยังไงสักครู่เดียวค่ะ